นิกกี้พูดถึงลีน่าจังค่ะแหมต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของสาวลีน่าจังนะคะเนื่องจากมีการปล่อยคลิปที่ลีน่าจังเนี่ย ต่อว่าเลขาของโกบอยจนทำให้เลขาสาวถึงกับร้องไห้ออกมาและนิกกี้ก็เข้าไปปลอบค่ะเรื่องราวเป็นอย่างไรมาฟังกันเรื่องราวคนนี้คือเรื่องราวของคุณหนุ่มนิกกี้ณฉัตรนั่นเองโดยเขาก็เป็นหนุ่มที่อารมณ์ดีหน้าตาดีด้วยแล้วค่ะอย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นหวานใจของสาวก้อยอรัญชพรนั่นเองนะคะเจ้าตัวเนี่ยมีช่อง YouTube ที่ทำรายการโด่งดังมากๆกันเลยทีเดียว รายการนี้มีการทำร่วมกันกับโกบอยค่ะล่าสุดนี้เรื่องราวได้รับกระแสมากเพราะว่าก็เนื่องจากว่าเขาเองเนี่ยปล่อยคลิปวิดีโอของลีน่าจังที่กำลังต่อว่าเลขาของโกบอยเนี่ยจะเห็นได้ว่าลีน่าจังกำลังแสดงอาการไม่พอใจและต่อว่าเลขาคนนี้อย่างหนักซึ่งก่อนหน้าลีน่าจังเองก็ได้ขอให้ทีมงานนั้นส่ง location มาให้เธอเพื่อที่จะถ่ายรายการแต่เธอไม่สามารถติดต่อเลขาของโกบอยได้และไม่มีการ confirm ใดๆซึ่งเธอเองก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมากกับการทำงานของเลขาได้พูดตรงไปตรงมาหลังจากนั้นเห็นได้ว่าเลขาคนดังกล่าวร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจเลยละค่ะทั้งนี้นิกกี้ได้เข้าไปปลอบเลขาด้วยความเป็นห่วงนอกจากนี้นิกกี้ยังได้ต่อว่าลีน่าจังกลับไปว่าเธอเป็นคนเรื่องเยอะอย่างมากค่ะไม่เพียงแค่นั้นเขาก็ยังพยายามอธิบายถึงเหตุผลที่ confirm กับลีน่าจังช้าด้วยและนิกกี้ยังบอกด้วยว่าก่อนหน้าเนี่ยเลขาที่เข้ามายื่นใบลาออกเลยค่ะซึ่งหลังจากนั้นลีน่าจังก็ยิ้มออกมาพร้อมทั้งกอดปลอบเลขาสาวเพราะเธอเพียงแค่หยอกล้อเท่านั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันละค่ะ